สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantations เช่นเคยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในโหมดของ Gundam นะครับ ต่อจากตัวของ เอ่อตัวของกระต่ายนะครับผมนะ ตอนแรกผมก็ จะถ่ายสไปเดอร์แมนแล้วนะครับ แต่ผม ขี้เกียจแล้ว ก็เลยต่อไปมาต่อกันดั้มดีกว่านะ เบื่อรูปแบบของคนแล้วนะครับผมนะ ก็เลยมาต่อกันดั้มแทนแล้วกันนะนะ เดี๋ยวก่อนนะกันดั้มมันก็คนดีกว่า มันก็ไม่คล้ายคนดีกว่า เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร โอเคครับผมตัวนี้ครับตัวนี้ครับผมเป็นกันดั้มภาคของ Gundam SEED Destiny นะครับนะครับผมนะ ซึ่งเป็นกันดั้มภาคต่อจาก Gundam SEED นะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า Destiny Gundam นะครับผมเป็นภาค R เอ้ยเป็นสเกล rg นะครับผมนะ หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมนะ ซึ่งมันออกมาได้ค่อนข้างนานแล้วแหละ หลายปีแล้วนะครับผมผมผมเพิ่งจะมา เก็บของนะครับ เก็บรายละเอียดที่ ที่หลังเลยแหละเนี่ยนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาในราคา เจ็ดร้อยก็ตีไปแปดร้อยแหละครับผมนะ ผมผมประกาศตามหาในเฟซเอานะครับผมนะ ประประกาศตามหาในกลุ่มเอานะครับผม ก็รวมรวมส่งรวมส่งก็ประมาณแปดร้อยได้ครับผมนะ ถ้าใครอยากได้ลองไป ประกาศตามหาในกลุ่มได้ครับ หรือไม่ก็ลองไปสอบถามตามร้านค้าอะไรต่างๆได้นะ คิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ เอ่อแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ ราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผม ราคาจะไม่ หรือไม่เก้าร้อยห้าสิบ ราคาน่าอยู่ไม่น่าจะเกินพันครับผมนะ กับกับกันดั้มเอ่อ Destiny ตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ตรงนี้ Destiny อย่างที่รู้กันนะครับว่าจะมีตัวนี้มันระยะไหนอ่ะ มันมีทั้งมีทั้งดาบ มีทั้งปืน แล้วก็ ปืนใหญ่อะครับ แล้วก็ดาบระดับใหญ่ แล้วก็มีปืนเล็ก แล้วก็โล่มาให้นะครับ แล้วก็มีอาวุธคือคือมือของมันนะครับ สามารถทำลายศัตรูได้เนาะ แล้วก็ ปีกแสงของมันนะครับผมนะ โอเค ตัวนี้มาดูด้านข้างก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ขออนุญาตซูม ซูม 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 โฟกัส นี่ นี่นะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่คือต่อแบบตัวธรรมดาเลย นี่เห็นไหมครับ ดาบเป็นดาบสั้นได้แล้วก็ยาวนะครับ ปืนด้วยเช่นเดียวกันโล่ นี่ นะครับผมโดยรวมประมาณนี้นะ โอเคมาดูด้านข้างกัน จะเป็นการจัดท่าคร่าวๆนะ จะเห็นเนาะ นี่ครับการจัดท่าคร่าวๆนะ น่าจะเห็นนะครับ นี่ถือดาบ นี่คือด้านหลังของมันนะครับผม คร่าวๆนะครับผมแล้วก็ผมได้ซื้อ decal ของมันมาต่างหากเขาด้วยแหละ เพราะว่า decal นี้ที่ได้มามันเป็น decal แบบแปะธรรมดานะ ซึ่งผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่รู้กันผมผมเป็นคนที่ชอบ decal แบบนี้นะ เวลามันติดแล้วมันดูแบบไม่ค่อยสวยครับผมนะ ไม่ค่อยชอบเลย นะ ผมบอกเลย ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนเปล่านะ ผม ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ decal แปะนะ เวลาแปะมันจะเห็นรอยสติ๊กเกอร์ของมันครับ มันทำ มันทำให้มันทำให้ไม่สวยเลย นะครับผมนะ โอเค มาดูถุงแรกก่อนนะครับ นี่สีดำนะครับ เป็นดำเงาเงาด้านๆนะ ไม่ไม่ไม่ถึงว่าด้านครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น สีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย อันนี้เป็นไม่รู้ว่าที่ส่วนไหนบ้างนะครับผมนะ สีเขียวเป็นส่วนเป็นส่วนของปืนแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ส่วนของขาเอวแขนต่างๆนะครับ อาจจะนะครับ อาจจะทำสีให้มันดูเข้มขึ้นนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันทำดีหรือเปล่านะครับผมนะ กูทำแล้วมันเละนะครับ มันไม่เหมือนตัวของ ไม่รู้สิ เดี๋ยวรอดูก่อนนะเนาะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนขอขอคิดทบทวนก่อนนะกันนะ ข้างบนเป็นเขาสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงหน้าสีเหลือง เดี๋ยวผมทำให้มันดูเป็นสีให้มันเข้มขึ้นนะครับผมนะ part ใสนี่ตัวของชิลนะครับ มีสติกเกอร์แปะๆมาให้แล้วแหละ เดี๋ยวรอชมกันได้แล้วกันเด้อ แป๊บนึงนะครับ ขอหมุนกล้องขึ้นก่อน โอเค โอเค ต่อไปนะเนาะ ไปกันไวๆเลย นี่ครับ เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงินทั้งหมดเลย ซึ่งน้ำเงินนี้เดี๋ยวผมทำเป็นสีให้มันสีเอ่อน้ำเงินให้มันดูแบบ สวยมากยิ่งขึ้นเนาะ สีมันค่อนข้างจะดูแบบไม่ค่อยโอเคนะครับ แล้วก็ตัวของสีฟ้าอ่อนนะ เดี๋ยวผมทำให้เป็นสีฟ้าแบบสว่างสว่างนะครับ อาจอาจจะเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่เอาสีนี้นะ นะครับผมนะ แล้วก็นี่ข้อต่อต่างๆข้างในเป็นสีดำนะครับผม อันนี้เป็น decal นะครับ นี่ decal แบบแปะทั้งหมดเลย นะครับ ผมค่อนข้างจะเยอะเลย นะ โอเค ต่อมาเป็นถุงเล็กครับ เป็นสีแดงนะครับผมนะ ปีกนะครับผมนะ เอาง่ายๆคือปีกของมันเลย สีแดงผมก็ทำสีเช่นเดียวกันนะ ทำให้ดูแบบสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้สดใสมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้เป็นสีขาวนะครับผม นี่ พวก เอ่อ ผมคิดว่าขานะ แล้วก็มีตรงของหัวไหล่ด้วยนะ ตรงเอวด้วยนะ โอเค ถุงสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้จะเหมือนแผงเมื่อกี้เลย แผงซ้ำแต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมานะครับผมนะ มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ต่างๆเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแผงสีขาวนะครับ เป็นอาวุธต่างๆเนาะ มีเอฟเฟกต์อยู่ด้านตรงกลางนะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ นะ โอเค ตอนสุดท้ายนะครับก็เป็นคู่มือนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คู่มือนี้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ rg อะนะ การแปะ decal จะอยู่ด้านหลังนะครับผมนะ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมลองต่อแล้วอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวได้ ลองมาติดตามชมกันได้แล้วกันนะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยว ผมไปต่อแล้วรีบมารีวิวให้ดูดีกว่านะครับผมนี่นะ โอเคเนาะ นะครับผม โอเค ยังไงลองต่อแล้วติดตามชมกันได้แล้วกันเด้อ โอเคผมแล้วเดี๋ยวกลับมา สักครู่เดียวครับ สักครู่เดียว โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับ กับเจ้าตัวของ rg Destiny Gundam นั่นเองนะ ตัวนี้ผมมาทำสีมานิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับผมนะ เท่าที่ผมสังเกตดูก็ต่างออกไปนิดๆหน่อยๆนะ ไม่เยอะนะ โอเค สีที่ผมทำก็มีทั้งหมดเลย ก็สีดำเป็นดำด้านนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตามที่มันให้มามันก็โอเค แล้วก็ก็มันก็ได้อยู่ครับผมนะ แต่ผมขูดพวกสติ๊กเกอร์ต่างๆก็ อะไรต่างๆด้วยผมก็เลยทำสีดำด้านทับดีกว่าเนาะ น้ำเงินก็ทำให้เป็นน้ำเงินสว่างขึ้นนิดนึง สีแดงก็ทำให้สีแดงมันสว่างนิดนึงนิดนึงนะครับผม สีเขียวก็ทำให้สีเขียวแบบสว่างเลย นะครับผมนะ แป๊บนึงนะครับ มันค่อนข้างจะยืนอยู่ลำบาก ต้องเอียงตัวอะไรต่างๆอะเนาะ ตัวนี้ ไอชุบไอชุบ ยืน ส่วนอาวุธน้ำเขียวก็ทำให้มันเขียวสว่างเลยนะครับผมนะ ส่วนด้านหลังที่ดาบก็เป็นดาบให้มันดูแบบสีฟ้าเลย นะครับผมนะ แล้วก็เพิ่มสีของบรอนซ์เข้มไปแค่บางจุดนะครับผมแค่บางจุดไม่เยอะนะครับผมนะ ก็มีตรงแขน เอว หัวมีนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงขวาต่างๆ ที่เพิ่มเข้าไปนะครับผมที่เพิ่มเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูจุดจับกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ไอ้ก่อนเริ่มไปจุดกันจับเรามากันดูที่ส่วนของอาวุธกันแล้วกันเนาะ อาวุธนะครับ อาวุธแรกนั่นก็คือดาบนั่นเองนะครับผมนี่ ดาบ ดาบเซเบอร์ นี่นะครับผม นี่ สวยงามมาก เวลาจะใช้ก็แค่กางออกครับ นี่ก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็ทำให้ยาวขึ้นนะครับ นี่นะ แล้วก็ใส่ตัวของ เอฟเฟกต์ไว้ตรงนี้นะครับผม เอฟเฟกต์มันค่อนข้างไม่ค่อยสวยนะ ผมไม่ค่อยชอบเลยเอฟเฟกต์มันอะ คือแบบมันดูแบบก้องๆยังไงยังไงยังไงไม่รู้อะ ผมชอบไม่รู้สินะ ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ รู้สึกไม่ค่อยชอบเอฟเฟกต์ของมันสักเท่าไหร่นะ ผมใส่ให้ดู มาดูดูดูก่อน เออ อ๋อนี่ไง เนี่ยครับ มันเป็นกลมๆอะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบตรงนี้อะนะ มันเป็นกลมๆผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับผมนะ เราแค่ดึงตรงนี้ออกมานะครับผมนะ ซึ่งตัวสองมันมันสามารถดึงได้ดึงได้ทั้งสองฝั่งเลย แต่ก็จะดึงยากนิดนึงนะครับ นี่อ่ะนี่เห็นไหม ดึงมันดึงได้สองฝั่งเลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็นดาบนะครับ โอเค ต่อมาเป็นปืน นี่ ปืนสีเขียวนะครับผม ปืนสีเขียวทำให้มันสว่างยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแรกสีมันค่อนข้างจะมนๆสีเขียวจะเข้มๆเลย ผมก็ทำให้มันดูแบบสีเขียวเป็นสีเขียวอ่อนเลยนะครับ ใช้ก็เหมือนเดิมครับ กางออกมา แล้วก็หมุนตรงนี้ครับ นี่ กางออกมาเพื่อยิง แล้วก็หมุนตรงนี้ เพื่อให้เป็นแกนของเป็นแนวนอนนะครับ นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะ ต่อมาเป็นอาวุธตรงด้านหลังนะครับ เป็นปืนธรรมดานะครับ นี่สามารถเสียบไปด้านหลังได้นะครับ อันนี้เนาะผมก็ทำสีมาเช่นเดียวกันให้เป็นบรอนซ์บรอนซ์เข้มสีเทาเลยครับ นี่ นะครับ เท่มากเลย จะมีจะรู้เรื่องแค่ตรงนี้นะครับ สามารถบิดโค้งงอได้ส่วนที่เหลือจะไม่ได้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวของ เอ่อมือมาให้อีก สองคู่นะครับ รวมนี้เป็นสามคู่นะ มือแรกนั่นนะครับ ก็คือมือกำที่สามารถขยับตรงของนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วโป้งแล้วก็สามนิ้วเป็นกลางนางก้อยนะครับผม ผมเอามาใส่กันเดียวกับชิวนะครับผมนะ อืม แล้วก็มือของ ที่เป็นเอ่อ อะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรมือมือทำลายล้างครับผมนะ มีมีมีทั้งสองข้างเลยซ้ายกับขวานะครับ นี่ แล้วก็มืออีกอันนึงคือมือจับปืนนะครับผม เป็นมือจับปืนนะครับ เป็นมือจับปืนนะเดี๋ยวผมดูอยู่นะว่า อ๋อนี่ไงมือ มือจับปืนนี่ มาให้แค่ข้างเดียวนะครับก็คือข้างขวานะครับเป็นมือขวานะ โอเคหมดแล้ว ต่อมา มาดูกันที่ backpack ด้านหลังเลยครับผมนะ backpack ด้านหลังนะครับ โอเคตรงนี้สามารถกางปีกได้ครับนี่ แล้วก็ตรงกลางสามารถขยับได้เนาะให้มันดูแบบสมดุลนิดนึงนะครับผม น่าจะเห็นกันเนาะ ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะ นี่เห็นไหมสามารถขยับตรงนี้ได้นะครับผมนะขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้ขึ้นลงเช่นได้เช่นเดียวกันนะครับบิดเอ่อบิดขึ้นหน้าขึ้นหลังครับได้ ไม่เยอะครับได้กระจึ๋งหนึ่งนะครับผมผมบอกเลย ได้นิดเดียวเองนะครับผมตรงนี้จะเป็นตัวของที่ใส่ part ของดาบแล้วก็ปืนนะครับผมขออนุญาตใส่ให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ขออนุญาตปืนแล้วกัน ใส่ให้ดูสักอันหนึ่งนะครับผม นี่ใส่ด้านนี้แล้วกันอ่ะ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เห็นไหม คือเราใส่อย่างนี้ไปเลยมันมันก็เข้าล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่หลุดด้วยนะครับ ไม่หลุดด้วยนะ โอเค ตรงของ backpack สามารถอันนี้สามารถขยับ ออกออกมาได้อีกนะนี่อย่างนี้ก็ได้ เพิ่มแบบเหมือนกับเพิ่มระยะในการจัดท่าทางอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ก็ไอพ่นสามารถขึ้นลงได้นิดหน่อยตรงนี้นะครับ แค่นั้นนะครับผมนะ ต่อมามาดูที่โล่แล้วกันเด้อ ชุบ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 อุ้ย โล่ อืม โล่สามารถกางออกมาได้นะครับ อืม อืม ชุบ อืมไม่แน่นจัง อ่านี่ กางออกมาได้แค่นี้ครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับผมนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนะ โอเค มาดูกันที่แขนของลำตัวดีกว่าเนาะ แขนจะสามารถ ปรับระดับได้เท่าไหนเลย เท่านี้เองครับ เท่านี้เองนะ เพราะว่ามันติดแกนของมันแล้วนะครับผมนะ มันติดแกนของมันแล้ว ขยับไม่ได้แล้วครับผมนะ แต่เราสามารถขยับพวกหัวไหล่ให้มันดูแบบ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ตรงของหัวเนาะ หัวขึ้นลงได้ครับ บิดซ้ายขวาได้นะครับ อืม สวยงาม แล้วก็ตรงของเอวจะมีขยับตรงนี้ขึ้นลงบิดซ้ายขวาได้ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถขยับได้เช่นเดียวกันนะ แต่อาจจะฝืดๆนิดนึงนะตรงเอวตรงนี้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย อาจจะฝืดๆนิดนึงนะครับผมนะ แล้วก็ตรงของขาเนาะ ขาก็อาจจะฝืดๆนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ค่อยขยับนะครับ ได้เท่านี้เองนะ ผมไม่อยากฝืนมาก เพราะว่ากลัวมันจะหักนะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่ามันได้เท่านี้จริงหรือเปล่านะครับ คิดว่าน่า น่า น่าได้สุดเลยแหละ แต่ผมไม่อยากให้ฝืนมันมาก เดี๋ยวมันจะหักได้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงของข้อเท้าเนาะ ข้อเท้าบิดซ้ายขวาได้ครับ ขึ้นลง นี่ ขึ้นลงได้นะครับ ปลายเท้าก็สามารถขยับงอได้ อุ้ย มากไปหน่อย โอเค ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ปลายเท้าสามารถขยับได้อีกนิดนึงนะครับผม ติดนึงนะครับ แค่นี้เองหมดแล้ว จุดของอยากของมันนะครับ หลักๆของมันจะมีเท่านี้เองนะครับ จะมีไม่ค่อยเยอะนะ กับตัว rg ตัวสมัย rg แรกๆ ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันยัง คิดว่าน่าจะความสุขคงคงยังเหมือนเหมือนเดิมครับผมนะ เหมือนสมัยแรกๆที่มันออกมา ตัวนี้ในผมว่าผมบอกเลยว่าในราคาที่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ครับ มันพอๆกับตัวของ เอช จี Destiny เป็น H เป็น เอช จี เลยก็ว่าได้นะ แต่อันนั้นจะได้เอฟเฟกต์ของปีก เสริมขึ้นมานะ แต่ผมคิดว่า ถ้าเพิ่มแล้วไม่รู้สิ ผมชอบผมชอบรายละเอียดที่มันเยอะๆมากกว่านะ ตัวของ เอช จี มันรายละเอียดมันไม่ค่อยเยอะครับผมผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะ ไม่ได้ชอบไปแหละ ผมกะเก็บให้มันครบนะครับผมนะ พอ เอช จี มันมีทั้ง Freedom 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 Destiny แล้วก็ Justice กะเอาสามตัวนี้ครับ มาวางด้วยกัน แต่คิดไปคิดมา เอา Destiny กับเอา Destiny กับ Freedom ก็พอ Justice คงไม่ต้องหรอกครับผมนะ เสียดายที่ rg มันไม่มี เอ่อ Justice ในร่างของ จำจำชื่ออิมอิมอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เสียดายที่มันไม่มีถ้ามีผมคงจัดสามตัวนี้มาวางคู่กันแล้วล่ะครับผมนะ เสียดายมากเลย นะครับ ใครส่วนส่วนใครที่ลังเลอยู่ว่าจะเอา เอช จี หรือ rg ดีก็ ไม่รู้อะครับผมนะผมตัดสินใจไม่ได้จริงนะ ก็ถ้าเป็น เอช จี ผมรวมๆราคาให้แล้วครับ มันประมาณ เอ่อเจ็ด ประมาณเกือบเกือบสองพัน สองพันห้า สองพันหกได้ครับ แต่เป็น rg ก็ไม่เกิน สองพัน หรอกครับผมนะ ถ้าหาร้านดีๆครับ เปิดไม่ตั้งรับดีๆครับ ตัวหนึ่งก็ได้ประมาณครับแปดร้อยเจ็ดเก้าร้อยประมาณเนี้ยครับผมจะไม่ถึงประมาณ สองพัน แหละ นะครับผมนะ แต่ถ้าใครจะเอา เอช จี อาจจะราคา สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เนี่ยนะครับ ราคาคิดว่าน่าอยู่ประมาณนี้นะ โอเค เอ้ยผมลืม ตรงหัวไหล่ หัวไหล่มีลูกเล่นก็คือมุมแมลงด้วยนะครับ อันนี้นี่ สามารถดึงออกมาได้นะครับจากหัวไหล่นะครับ ตัวของ Destiny นะ ลืมเลยมุมแมลง นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมมาบอกข้อดีข้อเสียกันดีกว่านะครับ ข้อดีมันลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะ ลูกเล่นลูกเล่นค่อนข้างเยอะมีทั้งดาบ มีทั้งปืน มีทั้งมุมแมลง มีทั้งมือ มือ เอ่อ มือน้ำมืออะไรสักอย่าง มือจับแล้วระเบิดนะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วถ้าใครมีงบเยอะมากกว่านี้ก็ไปสามารถซื้อเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แสงนะครับ ปีกแสงได้เพิ่มเติมนะได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะราคาจะสูงพอสมควรเลย นะครับผมนะ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับ หรือไม่ก็ลองไปซื้อของจีนก็ได้ครับ ของจีนก็มีทั้งขายต่างหากแหละ แต่คิดว่าถ้าใครคิดว่าเอามาซื้อมาก็ไม่ได้ใส่ดีก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ มันเปลืองสตังค์เนาะ ข้อโอเค ข้อเสียกันนะ ข้อเสียผมมีมีบางจุดที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ตรงหัวไหล่ด้วยแหละ ตรงข้างหลัง ตรงของปีกครับ ซึ่งมันน่าจะขยับได้มากกว่านี้นะ แต่มันขยับได้ติดนึงเองนะ เพราะว่ามันติดแกนด้านหลังด้วยนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงของมือที่เป็นนิ้วอะครับ เอ่อ นิ้วมันหักง่ายมากเลยผมบอกเลย ทั้งสองมือเลยนะครับ มือที่จับนิ้วกลาง นิ้วชี้ แล้วก็สามนิ้วนะครับ นิ้ว นิ้วชี้ของผมอะสองทั้งสองข้างเลยคือ หักง่ายมากๆเลยนะครับ ใครที่ซื้อก็ระวังด้วยแล้วกันนะ ผมแนะนำมาให้ระวังด้วยนะผมนะ โอเค โดยรวมมีประมาณนี้ครับ โดยรวมมีประมาณนี้นะครับ ผม ส่วนที่เหลือก็ปกติต่อง่ายอะไรต่างๆของง่ายปกติเลย นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวยังไง ตัวต่อไปอาจจะเป็นตัวของ Strike Freedom นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Strike Freedom หรือว่าเป็นตัวของ Spider-Man นะ ขอลังเลคิดนิดนึงนะครับผมนะ โอเคผมก็ไม่มีแล้วนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดชื่ออะไรผิดอะไรส่วนต่างๆผิดหรือ อยากแนะนำเพิ่มเติมไปแชร์ประสบการณ์ก็สามารถแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเผื่อคนอื่น เผื่อคนดูคนอื่นจะเข้ามาแล้วก็เอออ่าน อ่านอะไรอ่านข้อความคิดเห็นเพิ่มเติมจะได้ซื้อมาแล้วต่อระวังระวังมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ผมก็คลิปนี้ ขอลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้านะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม บ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยนะ ปิ๊งปิ๊ง
Mm. Uh, who are you telling me what to do, how I think? Mm, mm, mm. 'Cause I already know everything that I need. I'm thinking about it as human. That this is only in my head. Mm, why did you underestimate me? Ooh, and now you've opened up the gates, and I'm here just doing my thing. Mm.